Happy New Year ไอเคียเนี่ยไม่ละลายเลย แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นครั้งแรกครั้งเดียวแล้วก็ครั้งสุดท้ายที่จะมาที่นี่
Don't wanna be a one-man woman.
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเลยนะคะวันนี้อยู่กับน้องแนนดาหรือว่าน้องนี่อีกแล้วจ้า happy มากค่ะวันนี้คือวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมแล้ว ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ้ยปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดได้ไง ปีสองพันยี่สิบเอ็ดดีใจมากเลยอ่ะ เพราะว่าเรากำลังจะได้ไป countdown กลางไทม์สแควร์เอาจริงตอนนี้ตื่นเช้ามากเลยนะ ตอนนี้เป็นเวลาแปดโมง คือเหมือนบอกว่าพี่ๆที่อยู่ new york ทุกคนเขาจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเขาเปิดประตูให้เข้าสามโมงก็จริง แต่ว่าเราอ่ะจะต้องไปยืน standby รอก่อน เพื่อจะได้แบบแห่เข้าไป เพราะปีนี้กำหนดคนก็คือว่าเข้าได้แค่หมื่นห้าร้อยคนหรือหมื่นหกร้อยคนเนี่ยแหละเฮ้ยดิฉันก็คือแบบกรี๊ดมากกรี๊ดกรี๊ดจริงๆอ่ะ เพราะว่าแบบอยากรู้สึกว่าครั้งหนึ่งในชีวิตอ่ะ อยากจะลองทำอะไรแบบนี้ดูว่ามันจะเป็นอะไรยังไง จะปัวจะปังแค่ไหนเนื้อออกปะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ จิตใจก็ตั้งมั่นว่าแบบอยากจะได้ไปยืนตรงกลาง Times Square แต่ว่าก็ไม่แน่ใจว่าแบบเราจะได้เข้าไปยืนไหม เพราะว่าปีนี้มันกำหนดคนที่จะเข้าไปได้ เมื่อวานอ่ะ คือคนก็มีบางคนอ่ะ คือเขามานอนรอเลยอ่ะ คือแบบเหมือนเขาบินมาเพื่อจุดประสงค์นี้เลยอ่ะ แต่ว่าถ้าไม่ได้เข้าไปนะมีแผนสำรองนะคะ ก็จะไปตะเวนแบบดูจุด countdown ของเขาอะไรอย่างนี้ แต่ฉันก็ภาวนาให้ฉันได้เข้าไปเถิดนี่แล้วก็คือพอมีแบบอีเวนต์สำคัญปุ๊บสิวเจ้ากรรมคือขึ้นนึกว่าแบบเป็นเจ้าแม่กวนอิมเวอร์ คือขึ้นตรงกลางหัวดิฉันเลยนะคะ แต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วง ดิฉันได้แอบเอา item หนึ่งมา ไม่ได้แอบสิ เป็น item ที่ฉันเตรียมพร้อมมาอยู่แล้ว แล้วเมื่อคืนก็คือใช้ไปแล้วเสร็จสรรพ พอใช้ไปปุ๊บนี่คือเรียบไปเลยนะคะ ก่อนอาบน้ำเมื่อกี้ก็คือถ่ายไว้ อ่ะ ไปดูฟุตนี้ก่อน เอางี้นะคือแบบสิวอะบุกสุดอะไรสุด ฉันจะต้องแปะสิวนิดนึง ครั้งที่แล้วอะคือแบบมีบทเรียน คือครั้งนี้นายค่อนข้างเตรียมตัวดีมากเลยทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผิว เรื่องของแบบผลิตภัณฑ์ต่างๆนานา หรือว่าเมคอัพ เสื้อผ้าต่างๆ คือเตรียมมาอย่างดี เหนื่อยนั้นที่ฉันเป็นก็คือสิวนะคะ มันห้ามกันไม่ได้ มันเลี่ยงกันไม่ได้จริงๆ คือเหมือนแบบแนนแพ้น้ำเขาอะจริงๆเป็นคนหน้าด้านมากเลยนะ <laughs> จริงๆ เป็นคนหน้าด้านมากใช้อะไรก็คือไม่เคยแพ้ แต่มายอมแพ้ที่ america น้ำมันแบบแพ้จริงๆ แต่อันเนี้ยก็คือแบบรอบนี้เต็มตัวมาอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารเสริมหรือจะผิวหรือจะเป็นแผ่นแปะสิวก็คือจัดมาอย่างแน่น รอบนี้พกตัวนี้มาเคียวซิตไนอาซินแอควิต้าไวท์แพดนั่นเองค่ะ เป็นแผ่นแปะสิวปังมากๆเลยทุกคนค่ะ นี่จะให้ดู ฉันน่ะซีเรียสสุดๆ อุ๊ยแล้วเขาซีลมาอย่างดีเธอ เนี่ยคือแปะมาแบบแบ่งให้เราใช้ได้ง่ายมากๆเลยนะคะ แบ่งครึ่งอย่างเงี้ย แกะง่ายอะไรง่าย พอได้มาแล้วก็แปะลงไปบนนี้เลยตรงกลางอย่างนี้เลยนะคะ ฮะ แปะไปแล้วเหรอเนี่ย เนียนมาก พอถอยออกมาอย่างงี้ใช่ปะฮะ เยแนนหล่อนแปะแล้วจริงหรือ ถ้าซูมอีกใกล้ๆก็จะเห็นอยู่นะคะ แต่ว่าขอบบางมาก คือตัวเนี้ยต้องบอกก่อนว่าติดได้ตลอดทั้งวันนะ คือติดเสร็จปุ๊บแล้วก็แต่งหน้าต่อได้เลย เพราะว่าน้องเนียนมากเนี่ย อย่างที่แนนบอกคือแบบพอถอยห่างปุ๊บนี่เหมือนไม่ได้ติดเลยอะแต่ว่าแนนอะชอบติดตอนกลางคืนแบบที่สุด คือดูดไปเลยแบบตื่นเช้ามาคือแบบสิวยุบ หัวสิวคือได้ติดไปแล้วติดออกไปด้วยเลยอย่างนี้เลยนะจ๊ะ อ๋อแต่ว่าอย่างแนนอะมีรอยแดงอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยแบบไม่มีหัวสิวแต่รู้ว่าสิวกำลังจะขึ้นเนี่ยเห็นปะสองเม็ดตรงนี้นะคะ ก็ให้ใช้สีเขียว ตัวสีเขียวเนี่ยนะจำง่ายๆเลยว่าสิวกำลังจะเริ่ม แต่ยังไม่มีหัวก็ให้เลือกสีเขียว แต่ตัวสีเขียวเนี่ยถ้าใช้ติดแต่งหน้านี่คือเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ขอใช้คำนี้เจ๊มาเลย คือแผ่นใหญ่บิ๊กบึ้มใช้ได้นานนะคะ แบ่งครึ่งตาม step เหมือนเดิมเลย คือแกะง่ายมากแบบนี้ แล้วก็ติดไปตะเด้งนี่ติดไปแล้วเรียบร้อยแบบนี้นะคะ เนียนมาก ไม่ติดอยู่นะนี่ คือเหมาะมากกับตอนเช้า ถ้าเกิดจะแต่งนงแต่งหน้าคืออะไรเงี้ย คือสีเขียวคือเอาเอาอยู่เบอร์เวอร์คุณพี่ไม่โดนเพื่อนแซวแล้ว ตอนเด็กๆเป็นปะ เวลาแปะแผ่นสิวปุ๊บเพื่อนชอบแซว ทำอะไรอะหน้าโดนอะไรอะ กูจะแซวทำไม ทำอย่างนี้ไม่เคยเป็นสิว แต่คือจริงๆแล้วเนี่ยแนนอะค่อนข้างที่จะแนะนำให้ใช้แผ่นแปะสิวนะ คือเวลาเป็นสิวอย่ากดสิวเองด้วยมือเรานะคะ คือมันเป็นอะไรที่แบบไม่ดีเลย คือถ้าเกิดไม่ไปคลินิกเพื่อกดหรืออะไรตาม step ที่เขาจะมี trick เทคนิคของเขานะ ก็อย่าทำเอง เพราะว่าเวลาเรากดเองเนี่ย เราไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านนี้ หัวสิวจะออกไม่หมด พอไม่หมดปุ๊บมันกลายเป็นสิวเรื้อรัง ยังไม่เพียงพอเวลาเรากดเราไม่รู้น้ำหนัก เรากดแรงบ้างเบาบ้างอะไรบ้างนะ มันช้ำอะบริเวณรอบๆมันช้ำนึกออกไหม มันจะกลายเป็นรอยแดงอักเสบขั้นรุนแรง เราก็ยกให้ตัวแปะสิวช่วยชีวิตเราไหม อย่างเช่นตัวนี้ตัวเคียวซิตนะจ๊ะ เขามีสองสูตรสองสีนะจ๊ะ แล้วราคาดีมาก คือตัวนี้นะคะ เป็นแผ่นแปะสิวไฮโดรคอลลอยด์ชนิดพิเศษที่นำเข้ามาจากประเทศเกาหลีเลยค่ะ ดูแพ็คกงแพ็กเกจก็คือแบบปัวปังสุดๆ เกาหลี안녕하세요เวอร์ และตอนนี้นะคะ มีโปรโมชั่นราคาเนี่ย แค่ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นทุกคนค่ะ คือหนึ่งแผ่นเนี้ย แผ่นใหญ่เนี่ยมี สิบแปด ชิ้น คือใช้ได้แบบอลังการมากๆ และคือที่ชอบมากๆเลยนะคะ เพราะเขามีวิตามิน บี สาม เนี่ยจะช่วยลดรอยแดงจากการเกิดสิวได้ด้วยจ้า เอางี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าแต่งให้ดูแล้วกันว่ามันโป๊ะมันปังแค่ไหน แล้วตัวแผ่นแปะสิวดูดสิวมาได้เยอะแค่ไหน พรุ่งนี้เช้าเจอกันนะคะ ขอตัวไปนอนก่อนแล้ว Morning ค่ะ จะแกะให้ดู คือมันเนียนมากเลยอะมันเนียนไปกับผิวแบบสุดๆ เห็นปะมันดูดออกมาแล้ว เฮ้ย วิ ว่าไม่ได้นะคะ หัวสิวหลุดนะคะ ก็เมื่อคืนที่เล่าไปก็คือใช้ตัวนี้ตัวเคียวซิดไดอาซินแอควิต้าไวท์แพดนั่นเองจ้า คือชื่อยาวมาก อลังการมาก แต่คุณสมบัติปังมาก เพราะว่าติดไปปุ๊บยุบปั๊บ หัวทรงหัวสิวหายเลย ติดไปเลย แต่งหน้าก่อนนะจ๊ะ เพราะวันนี้วันสำคัญ เอาจริงพูดว่าพูดวันสำคัญ อะไรเกิดขึ้นได้ อาจจะมีสมุนไพรอะไรหรือเปล่า อัดไว้ก่อน ไม่รู้ว่ามีจริงเปล่าในคืน countdown จริงๆที่อยากมา countdown ที่ไทม์สแควร์ new york นะ เพราะว่าจริงๆแล้วว่ามันจะมีแบบธรรมเนียม feeling ประมาณว่าแบบ สาม สอง หนึ่ง แล้วก็หันมาจุ๊บคนข้างๆ อะไรอย่างงี้ ถ้าเกิดใครมาคนเดียว ก็จะได้จุ๊บกับคนข้างๆ ฉันก็อยากมีแบบประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตจะได้จุ๊บกับคนข้างๆ แต่ไม่รู้ว่าจะได้ไปยืนป่ะนะ เอางี้เริ่มแต่งหน้ากันดีกว่านะคะ
Bit of cage director, Mister Director, I will do anything you want me to do.
แต่งหน้าเสร็จแล้วนะจ๊ะ จะบอกว่าเนียนมาก เห็นอยู่ปะเนี่ยว่าติด คือเนียนเลย เอางี้คือพร้อมที่จะไปยืนตรง Times Square แล้วค่ะ ก็คือว่าแนนต้องไปใส่แพมเพิร์ส แล้วก็ต้องไปซื้อ snack นะคะ แล้วก็ซื้อน้ำมาได้แค่หนึ่งขวดเท่านั้น คือเขาห้ามเอากระเป๋าเข้าไปด้วยนะจ๊ะ อ่ะ ไป สู้ ไปซูเปอร์มาร์เก็ตกันค่ะ ไปซื้อทุกอย่างให้ครบ แล้วก็ไปยืนต่อแถวกันที่ Times Square ก่อนไป countdown ต้องเตรียมตัวนะคะ พิซซ่าพิซซ่า แน่นๆ ก่อนไป countdown พร้อมไหม พิซซ่าบ้านเขาใหญ่จังวะ อันนี้คือแบบหนึ่งชิ้นแล้วฉันนะบอกให้เขาหั่นครึ่งให้หน่อย ไม่งั้นมันกินไม่ได้
ตำรวจเอเชียนี่ก็หล่อนะแต่ว่าเหมือนจะแบบเป็นคนเรียบ
อร่อยมาก
ความอยากมาถ่ายแบบว่าติด feel แบบ Times Square หน้ากล้องนะคะ
สรุป on air อยู่นะ
แต่ว่าเขาถ่ายทอดอยู่
on air อยู่เห็นหน้ากูยิ้มอยู่แล้ว และแล้วเราก็อยู่ปลายแถวเพื่อต่อแถวเข้าไปในไทม์สแควร์
แกจะตลกมากเลยถ้าหัวแถวบอกว่า ฉันไม่ได้ต่อแถว ฉันยืนเมากันเฉยๆทาน
แล้วทุกคนก็ตอบอุปทานหมู่
ไม่คือต้องบอกก่อนว่าทุกคนที่อยู่ตรงเนี้ย
อืม นี่มีคนมาต่อเราแล้ว
เป็นคนที่แบบ first time
มีคนมาต่อเราแล้ว หล่อด้วย
ทั้งหมดคือครั้งแรกทั้งหมด
ใช่เมื่อกี้ไปเมื่อกี้ได้พูดคุยนิดหน่อยกับคนที่มาต่อแถวเขาก็บอกว่า
ใช่
ฉันก็แบบ I don't know everything แบบ this first time ทั้งหมดเลย
ใช่
โอ้
ก็เลยแบบอ๋อ
คนนี้หล่อมาก
first
แล้วตาเราอ่ะ ตาเราลอกแรกมาก
นี่หล่อจริงอีดอกไงนะ
เอางี้นะ ก็คือว่า ดัดจริตซื้อน้ำและน้ำอะไรน้ำเย็นตอนนี้ปวดฉี่แล้วกูยังไม่ทันเริ่ม
เย็น หรือว่าแกจะเอาครัวซองไปซับเยี่ยวไหม
ความ คือความเคยชินของคนไทยอะเวลาสั่งน้ำก็คือสั่งเย็น
เอ
เย็น
อ
แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งเนียนมากเนียนสุดๆไปกับหน้าอ่ะเห็นปะล่ะ
แผ่นแปะสิวเหรอ
แผ่นแปะสิว
อุ้ยแกแปะไว้เหรอ
เนียนมาก
เฮ้ยแกแบบสิวเหรอเฮ้ย
แปะ เนียนสุดๆ
เออเนียนจริง
โอ้ยมันแต่งเมคอัพทับลงไปได้ด้วยอ่ะ
แต่งทับแล้วติดทั้งวันเดี๋ยววันนี้มาลองดูเลยว่าตอนนี้เราอยู่กันตั้งแต่แปดโมงเช้า
เออ
รอจนถึงเวลา countdown ว่าน้องยังอยู่กับเราไหม
เที่ยงคืน ซึ่งต้องบอกว่าเที่ยงคืนเนี่ยก็เป็นเวลา countdown แต่ว่ามันห้าสี่สามสองหนึ่งแล้วแบบ countdown ใช่ปะ
เขายังออกไม่ได้นะ
เราก็ต้องรออยู่ตรงนั้นอีกประมาณเกือบชั่วโมงเพื่อที่จะเคลียร์คน
เอาจริงป่ะคือตอนนี้เรายืนเมากันจะไม่มีเรื่องอะไรจะเมาแล้วอะ
Two thousand years later.
เราก็ยังคงนั่งอยู่ตรงนี้นะ แต่รอบนี้อัปเดตเพิ่มกินขนมปัง
แดกเยอะๆเดี๋ยวขี้อ่ะ เราปวดขี้ขี้จะทำได้
อืมชั่วโมงเพิ่งเห็น
เฮ้ยฉันมีทิชชู่นะเอาปะฉันเตรียมมา
นี่เหรอ ฮะ
โอ้โห
ไม่พอเช็คเลย กินต่อปะ มึง จริงๆแล้วคือนั่งอยู่ตรงนี้มือเราแข็งไปหมดแล้วนะเล่นจนไม่มีอะไรจะเล่นละ
อากาศเย็นมาก
แต่มีข้อดีอย่างหนึ่ง ไอ้เคี้ยเนี่ยไม่ละลายเลย <laughs> แล้วคือฉันน่ะไม่รู้เลยเพราะฉันหนีบอยู่ตรงรักแร้ตรงเนี้ยตลอดเวลา
ไม่ละลายจริงๆนะนี่ผ่านมาประมาณสี่ชั่วโมงแล้วอะจริงแล้วอะ
แก้ววิเศษแต่ตอนเนี้ย
เออนั่งอยู่ที่เดิม
เมื่อเลยอ่ะ
อ่อม
โอ้ยข่าวดีแถวขยับมันมีการขยับแถวแล้ว
ฮะ ทำไมอ่ะเกิดอะไรขึ้น
ขยับ
ได้ลุกแล้ว
เฉยๆแต่ยังไม่ทำไปไหน
นั่งจนปวดตูดโอ้และนี่คือคนรอ ยาวไม่มีสิ้นสุดเยอะมากคนต่อแถวยาวเยอะมากอยากจะ countdown ที่ไทม์สแควร์แต่ดูคนดิเฮ้ยเยอะมาก เยอะสุดและนี่คือคนที่รอเข้านะคะคือเยอะมาก ที่สุดเขาไม่ได้เข้าไปอ่ะ
โอ้ยเขารอนานมากเลยเนี่ย
รอได้มากเลยเหรอก็คือฉันต่อแถวหนาวมือสั่นมือแข็งบ่ได้เข้ามันแน่น มันจบแล้ว
เขาไม่ให้เข้าเลยเหรอ
ไม่เข้า
เอ้าเหรอก็คือจบแหละ
จบแล้ว
ก็ไปที่อื่นแทนเยอะแยะมีไม่ได้มีที่เดียว
มาเอาพาไปที่ไหนอ่ะ
สะพานบรุกลิน
เบบีจะพาเขาไปสะพานบรุกลินเนาะระหว่างที่ฉันไม่อยู่คือแกหลับอย่างเดียวเลยเหรอ
ไม่ได้ลาบก็นอนเล่น
โอ้โห
กูทำอะไรกูซื้อข้าวมาให้กินแล้วเนี่ยกูหมดไปต้องพันห้า
ไหนอะ ไหน
เนี่ยใส่วางอยู่เนี่ย
อ๋อ ระหว่างที่ฉันไปต่อแถวมา นายก็ไปซื้อขนมมาเหรอ
ไม่ได้ขนมอะข้าวเลย
ข้าวเลยเหรอโอเคเรากินข้าวก่อนนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวว่าจะเปลี่ยนชุดอีกชุดหนึ่งให้มันเหมาะสมกับการ
ไก่ แฮมเบอร์เกอร์
countdown คืนนี้ลุยค่ะ
เชิญ
เย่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 เย
ช่องเฟช่องเฟ
่ วิหมดขวดนั้น
คนละแก้วก็หมดแล้ว
ในเมื่อเราไม่ได้เข้าไปในตัว Times Square
เราก็ฉลองกันในห้องดิคะ
ไป
ไอ้เหี้ยเกย์นะ
นี่ฮะ
แล้วทำไมเขาทุกคนทำไมดีหมด
เอาจริงนะคะ ตอนนี้ก็คือเรากำลังไปส่งพี่นัทเข้าสู่โรงแรม ที่นางจ่ายตั๋วไปแสนกว่าบาท แต่ดิฉัน
แกไม่ยอมไปกับฉันน่ะ
ไม่มีเงินจ่ายขนาดนั้นค่ะ เอางี้ เดี๋ยวไปส่งนางแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดใครอยากดูอะไรที่มัน countdown แบบ normal normal ใน new york ก็ช่องนี้ แต่ถ้าใครอยากดูหรูหราหมาเห่านะคะ ช่องนู้น เฮ้ย คนยังรออยู่เลยดูดิ คือต้องเล่าก่อนว่าตรงเนี้ยโรงแรมที่แนนอยู่มันคือซอย สี่สิบเก้า คือมันอยู่ตรงไทม์สแควร์แบบใจกลางไทม์สแควร์เลยอะเราทำได้แค่ว่ามาส่งลิสา ตรงนี้ บ๊ายบาย
บาย
บาย เรามาทำตัวแบบ local กันดีกว่า ทำตัวแบบ New Yorker
คือนี้แต่มันนี่เขาทำตัวแบบ first class ใช่ป่ะเราก็จะมาทำตัวแบบ local ให้ดูว่า america เนี่ยวัน Happy New Year นอกจากจะไปเขาดาวตรงนั้นแล้วไปทำอะไรได้อีก
เออ
เลิศ
เราก็จะไปกันเลยเลย
นอนหรอก
เริ่มแล้ว เช่าจักรยานกันนะคะ
ต้องต้องให้สองใบนะใบ
วันละสิบห้าเหรียญนะ ลุยๆค่ะเจ๊ และแล้วเราก็ปั่นกันมาถึงนะคะ เซ็นทรัลพาร์ค ไหวไหม แก๊งแฟนฉันไปไหนต่อดี
ค่ะ
อ่ะเราตกลงพื้นที่กันแล้วว่าเราจะไปไหนกันดีนะคะ
เออหรือไปไปหา
เพราะว่ามาถึงเซ็นทรัลพาร์คแล้วมันปิดแล้วเนี่ย ปิดไม่เข้าแล้วนะคะ คือตอนนี้ปั่นจักรยานรอบเมือง รอเวลา countdown กันนะจ๊ะ เฮ้ย จะบอกว่าเนียนมาก เคยเห็นแผ่นแปะสิวฉันปะฉันไม่เห็น แต่อยู่ปะเนี่ย อ๋อ อย่างนี้เห็นเห็น แต่ถ้าเกิดอยู่อย่างนี้ไม่เห็นเลย เนียนมาก เก่ามาก ไปค่ะ ปั่นจักรยานชมเมือง สุดๆ คือจะบอกว่า เย็นสบายสุดๆเลย คือถ้าเกิดไทยอากาศเท่านี้ก็ยอมปั่นจักรยานนะ เย้
You don't hear me, you don't see me, your head is somewhere.
ก็คือเราเคยปั่นจักรยานแล้วมาตอนวิวกลางวันแล้ว วันนี้พามาดูวิวตอนกลางคืนบ้างนะคะ สวยมาก จบภารกิจแฟนฉัน จอดรถแล้ววิฝนตกแล้วนี่ตกฝนหรือหิมะวะนี่ เย้ ผู้นำแก๊ง นี่คือไอ้แจ็ค
ปังๆค่ะ
ไอ้แจ็คนำเที่ยว ฉันว่าอันนี้คือหิมะนะ เห็นปะมัน
มึงอุ่นขนาดนี้มันคือฝน
เอาฝนเหรอ เดี๋ยวไปหาอะไรทานกันดีกว่าค่ะ เราก็จะไป countdown กันที่ร้านนี้ด้วย เป็นร้านที่ควรค่าควรจะมาเลยนะคะ ถ้าเกิดใครมา new york ก็อยากจะแนะนำให้แวะไปเลย เพราะที่นี่คือดีงามมากๆนะคะ ไปกันเลยค่ะ เราต้องทำการเดินต่อ เพราะว่าไอ้ที่จอดจักรยานค่ะ คืออยู่ตรงนี้แล้วก็เดินจากตรงนี้ไปประมาณสามนาทีถึงค่ะ และเราก็ถึงแล้วปิ่นโตการ์เด้น ที่พักใจของเราในวันนี้ ในคืน countdown กับแม่แม่ oh my god เฮ้ย นี่ปะวิเล่นมุกเหรอ
เราจะเข้าบ้านเรา
อันนี้ค่ะ ว้าว เราก็มาปาร์ตี้กันนะคะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
นี่กันที่ปินโต เสิร์ฟอาหารไทยให้หายคิดถึงบ้าน ใช่ไหมวิ
ชอบกินอาหารไทยมากค่ะ
เอาแล้วค่ะ ทางตรง Times Square นะคะ เขาก็ไลฟ์สดมีคอนเสิร์ตอยู่
ก็คือดูในจอชัดมาก
ส่วนเรา on the party
พาที่อยู่ที่นี่แล้วก็ดูผ่านจอคือชัดมากไม่ต้องไปอยู่ตรงนั้น
ชัดมาก อยากรู้ว่าพี่นัทอยู่ฝั่งนู้นจะเห็นชัดเท่าเราไหม เอาเหอะ
บอกเลยว่าฝั่งเนี้ยสนุกเพื่อนเยอะแล้วก็ชัด
มาแล้วค่ะ เราวาร์ปมาอยู่ตรง Times Square เรียบร้อยนะคะคือแบบหลังจากที่เขาดาวจากตรงร้านปิ่นโตเสร็จเราก็รีบตรงมา Times Square เลย เพื่อมาเก็บบรรยากาศมาถ่ายรูปกันนะคะ ว่าแบบจะปัวจะปังแค่ไหน คนยังเยอะมาก แม้ตอนนี้จะ countdown ผ่านไปแล้วครึ่งชั่วโมงนะคะ คนก็ยังเยอะอยู่ดี แต่สิ่งที่เยอะกว่าคนก็คือขยะ ขยะเยอะมาก ทั่วท้องถนนคือเต็มไปหมด ด้วยขยะ แล้วก็รถผู้คนมากมายความชุลมุนวุ่นวาย โอ้ยคือเยอะมาก เอาเหอะ เยอะสุดๆ แล้วแล้วเราก็มาถึง Times Square นะคะ อันนี้คือผงที่มาจาก ball drop นะคะ สวยมากเลยอ่ะ ก็จะเป็น feel เหมือนละอองละอองอยู่นะคะ ตอนนี้ก็คือแวะมารับพี่นัททำได้เพียงแค่เกาะอยู่ตรงนี้ เพราะว่าเข้าไปข้างในตรงนี้ไม่ได้เลยนะ นิสามาแล้ว นิสา เป็นไงแสนสี่
อยากรู้ไปรอดูในคลิปนะคะ ว่าคุ้มไหมกับแสนสี่
เออ Happy New Year
Happy New Year ครับทุกคน
แล้วก็ Happy New Year คนที่ดูทางบ้านด้วยนะคะ ตอนนี้เขาก็กำลังเก็บกวาดกันแล้วนะจ๊ะ
ใช่ครับเลอะเทอะมาก
เอางี้เดี๋ยวกลับบ้านไปล้างหน้าล้างตัวก่อนเจจะบอกหน้านี้แต่งมาตั้งแต่ กี่โมงอะ
เช้า
แปดโมงปะ แปดโมงเก้าโมงเช้า
แต่งอยู่นั่นแหละ
ก็คือยังอยู่อยู่ ไม่ได้เติมหน้าเลยขอพูดตรงนี้นะคะ และมีสิ่งหนึ่งคือเนียนมาก นี่คือติดอยู่ปะเนี่ยถามจริง คือเนียนมาก ถ้าใครกำลังเป็นสิวนะ คือแนะนำเลยว่าตัวเนี้ยคือช่วยได้ดีมากๆ ดูดหัวสิวออกมาแล้วยังจะลดรอยแดงจากสิวอีก คือดีที่สุด เอางี้นะ กลับบ้านกันดีกว่า เดี๋ยวไปล้างหน้าแล้วโชว์ให้ดูว่ามันปัวมันปังแค่ไหนนะคะ โอ้ยถึงห้องแล้วค่ะทุกคนดูจากตานะคะ ความเหนื่อยล้าคือที่สุดมากๆเลย อันนี้คือต้องบอกว่าแบบ เป็นครั้งแรกที่ได้มา countdown ที่ new york เนาะแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นครั้งแรกครั้งเดียวแล้วก็ครั้งสุดท้ายที่จะมาที่นี่ น่าจะไปที่อื่นแล้ว คือไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ สนุกมากดีมากแสงสีเสียงครบครันคือชอบมาก แต่ว่าเราก็ควรจะไปเก็บ countdown ที่อื่นด้วยไงนึกออกปะถ้าไงแล้วใครชอบคลิปแบบนี้ค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะจ๊ะแต่มีอีกหนึ่งสิ่งที่อยากจะบอกว่าติดแน่นมากเนี่ย คือมันเนียนไปกับผิวน้องแนนเลยอะเดี๋ยวของแงะนิดนึงก่อนนะคะ คือติดแน่นทั้งวันของจริง โอ้โห แน่นมาก แล้วตรงเนี้ยคือรอยแดงอะดูจางลงไปมากๆเลยแทบจะไม่เห็นแล้วอะ คือดีมากๆเลยอะแต่แนนแอบบอกทริคนิดนึงว่า จริงๆแล้วก่อนติดอะถ้าเกิดใช้เข็มเจาะก่อนนะคะแล้วก็ติดลงไปอะคือจะเป็นอะไรที่ดีมาก แต่ว่าแนนมาอยู่เนี่ยมันไม่มีเข็มก็เลยไม่ได้เจาะก่อนเนาะติดไปเลยก็ดูดออกมาได้เหมือนกันคือดีคือปังแล้วคืออยากให้ทุกคนได้ลองใช้แล้วมันมาในราคาที่แบบหลักสิบเท่านั้นน่ะอะยังไงทั้งนี้ทั้งนั้นขอตัวไปนอนก่อนเพราะตอนเนี้ยเป็นเวลาจะตีสองแล้วจ้าคือไปนั่งตามหาการถ่ายรูปมาเนาะว่าแบบเออถ่ายรูปตรงทางสควง Times Square ต่างๆนะฝากติดตามคลิป อี พี ถัดไปที่ america อีกนะคะวันนี้ขอตัวไปนอนก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ Happy New Year!